ครับ สวัสดีครับ กะช่องเกษตรพอเพียงนะครับ ครับ กะมื้อนี้กะสิมาเว้าถึงนี่ครับ ข้าวนี่ครับ ออกมานาเบิ่งข้าวนี่ครับ บ่ได้ออกมาเบิ่งหลายมื้อครับ ก็ออกมาเทื่อหนึ่งใบมันก็เริ่มสิออกฮวงแล้วครับนี่ ต้นมันเริ่มกลมแล้วครับ กะข้าวนาแปลงนี้ใส่ปุ๋ยบ่ถึงหนึ่งกระสอบต่อไร่เนาะครับ นี่ครับ ข้าวนานี่ใส่ปุ๋ยบ่ถึงกระสอบต่อไร่ครับ กะ 10 ไร่ใส่แค่เจ็ดกระสอบครับ ใน 10 ไร่นี่ครับ ต่อปีหนึ่งนะครับ แบบใส่เทื่อละหน่อยเทื่อละหน่อยครับ ใส่เทื่อละไร่ละ 20 โลจั่งซี้ครับ แต่ใส่รวมๆ แล้วปีหนึ่งนี่สิอยู่ประมาณเจ็ดกระสอบครับ ใน 10 ไร่นี่ครับ ก็ถืกไร่ละบ่ถึง 50 โลครับ ก็บ่ถึงกระสอบหนึ่ง บ่ถึง 50 โลครับ แต่เบิ่งข้าวครับ นี่ครับ ข้าวใส่ปุ๋ยไร่ละบ่ถึงกระสอบ แต่ว่าสูงท่วมหัวครับ นี่ครับ ยาก็บ่ได้ฉีดครับ นานี่ ปีนี้บ่ได้ฉีดยาเลยครับ นี่ครับ แต่ก็งาม ถือว่าพอใจเลยล่ะครับ นี่ครับ ถือว่าประหยัดค่าปุ๋ยลงหลายเติบเลยครับ เพียงมาเฮ็ดแนวนี้ ก็คือมันมีวิธีเฮ็ดอยู่ครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเฮ็ดมา ก็ผมไถฮุดไว้ครับ ไถตากแดดไว้ประมาณ 15 มื้อครับ แล้วก็มาไถอีก คือไถมื้อนี้ ไถมื้อนี้ มื้ออื่นก็หว่านเลยครับ มื้ออื่นก็หว่าน หว่านพร้อมปุ๋ยครับ เอาปุ๋ยหว่านก่อน ปุ๋ยหว่านแล้วก็เอาข้าวหว่านพร้อมกันกับปุ๋ยนั่นแหละครับ ก็เอารถปั่นเลย ปั่นกลบเลยครับ แต่ตัวนี้บ่ได้ใช้รถไถใหญ่ปั่นครับ เป็นรถไถน้อยคาดกลบครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่ง นามันเป็นนาสูงเนาะครับ เห็นบ่ครับ น้ำมันสิแค่หึมๆ ซื่อๆ ครับ บ่ถึงกับมีน้ำหลาย แค่มันหึมเป็นซุ่มๆ ซื่อๆ ครับ แต่ก็คนย่างลงไปก็เป็นจมล่ะครับ บ่ถึงกับว่ามันแห้งแฮง แต่ว่ามันก็บ่ถึงกับว่ามีน้ำนะครับ มันเกิ่งๆ กลางๆ อยู่ เป็นนาสูงครับ ก็ถือว่าได้ส่ำนี้ถือว่าดีแฮงครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายครับ ก็พามาเบิ่งข้าวงามเนาะครับ ข้าวงามที่ใส่ปุ๋ยไร่ละบ่ถึงหนึ่งกระสอบ แต่ว่าสูงท่วมหัวครับนี่นะ หม่องหันลงไปน่ะท่วมหัวเลยครับ นี่ครับ ใส่ปุ๋ยไปหว่างต้นเดือนตุลานี่ครับ เอ้อ บ่แม่นครับ บ่แม่น ประมาณปลายเดือนกันยานี่ครับ ใส่ปุ๋ยไป ใส่ปุ๋ยครั้งสุดท้ายครับ ก็สิบ่ใส่อีกแล้วครับ พอเลยครับ เพราะว่าข้าวต้นมันกลมแล้วมันก็สิใส่บ่ได้ครับ คันใส่เข้าไปแล้วมันสิเป็น มันแตกครับ เม็ดข้าวมันแตก ตอนออกฮวงมานี่เม็ดข้าวมันแตกครับ นี่ครับ ก็คือเขาเจ้ามาเบิ่ง แล้วก็เขาถามว่าใส่ปุ๋ยหลายปานใด ผมบอกเขาว่าใส่ปุ๋ยปีหนึ่งบ่ถึงกระสอบต่อไร่ครับ แต่ว่าเขาเจ้าเขาบ่เชื่อครับ นี่ครับ เขาบ่เชื่อว่าปีหนึ่งใส่บ่ถึงหนึ่งกระสอบ ก็คือว่าแล้วเนาะครับ คือเขาบ่เห็นกับตา แต่ความเป็นจริงอะ มันเป็นจั่งซั้นอีหลีครับ มันบ่ถึงหนึ่งกระสอบอีหลี แต่ก็ถือว่างามเติบอยู่ครับ นี่ครับ ในคันนาก็หญ้าขึ้นหลายครับ บ่ได้ตัดออก โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่เพียงส่ำนี้ครับ ก็ฝากติดตามช่องแหน่เด้อครับ ก็ขอจบคลิปเด้อครับ สวัสดีครับ